สวัสดีครับทุกคน นี่คือสาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight พื้นที่ของคนรักกีฬาแบบไม่ต้องปรุงแต่ง พูดตรง และอัปเดตให้ไวกว่าใครเหมือนเดิมครับ
วันนี้เราจะพาแฟน ๆ ไปเกาะติดผลการแข่งขันวอลเลย์บอลฝรั่งเศสแบบสดใหม่สุด ๆ กับคู่ที่หลายคนรอคอย Terville Florange เปิดบ้านรับ Vandoeuvre Nancy ทีมของบีมพิมพิชญา ที่กำลังฟอร์มดีต่อเนื่องเลยนะคะ
บอกเลยว่าแมตช์นี้แฟนไทยหลายคน ตั้งนาฬิกาตีหนึ่งครึ่งรับชม ใครตามไม่ถึงคือพลาดมาก เพราะมีทั้งจังหวะมันๆ จังหวะพีค และจังหวะที่เหวอ จนลุกขึ้นมาเกาหัวกลางดึกก็มีครับ ฮ่าฮ่าฮ่า
และวันนี้ Top Sport Insight จะสรุปให้ครบทุกประเด็น ใครเด่น ใครพลาด โมเมนต์ไหนเปลี่ยนเกม แล้วผลสุดท้าย ใครเป็นฝ่ายคว้าชัยกลับบ้าน คุณไม่ต้องดูไฮไลท์เอง เรารวบให้หมดในไม่กี่นาที
งั้นไม่ต้องรอช้า มาดูผลการแข่งขันคู่นี้กันแบบชัดๆ ให้หายคาใจ พร้อมเสิร์ฟตรงจากฝรั่งเศสถึงบ้านคุณแล้วครับ
เปิดเซตแรกมาปุบ ยังไม่ทันได้ยืดเส้น ทีมของบีม Vandoeuvre Nancy กดนำก่อน สอง แต้มรวด สองศูนย์ เล่นกันโคตรมั่นใจครับ
แต่พอเข้าจังหวะวันแรก ดันมาพลาดทั้งบีมของเรา แล้วก็คารากาซิหมายเลข ห้า ทำให้เจ้าบ้าน Terville Florange ปิดช่องไล่มาเสมอเร็วมากที่ สองสอง นะคะ
หลังจากนี้เกมเทไปทางฝั่งเจ้าบ้านชัดเจนเลยครับ เทอร์วิล speed เกมรุกใส่รัวๆ ขึ้นนำสิบต่อ ห้า แบบคุมจังหวะแทบทุกบอล
และพอเข้าโหมดท้ายเซต เทอร์วิลยิ่งเล่นยิ่งไหล นำห่าง ยี่สิบสาม ต่อ สิบหก แต่ Nancy ทีมของบีมก็ไม่ยอมค่ะ ฮึดกลับมารัว สี่ แต้มติด ทำเอาคนดูตีหนึ่งครึ่งถึงกับตาค้างนะคะ
แต่สุดท้ายก็มาเจอทีเด็ดของหมายเลข สี่ เมดิน่า ขึ้นฟาดปิดเซตแบบเฉียบมาก รับแทบไม่ทัน ปิดเซตแรกที่ ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบ
จบเซตแรกค่ะ เจ้าบ้าน Terville Florange ออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต ใช้เวลาเล่นทั้งหมด ยี่สิบสอง นาทีเต็มๆ เกมนี้บอกเลยว่ายังอีกยาวค่ะ ความมันเริ่มมาแล้ว
มาดูสถิติเซตแรกกันแบบจัดเต็มนะครับ เซตนี้มันเริ่มเดือดตั้งแต่บอลแรก แต่ตัวเลขบนกระดาษนี่แหละ บอกหมดว่าเกมมันไหลไปทางไหนบ้าง เริ่มจากแต้มรวมก่อน เจ้าบ้าน Terville Florange ปิดไป ยี่สิบห้า ยี่สิบ ออกนำ Nancy ของบีมไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซตครับ
ใช่ค่ะ แล้วพอแยกเป็นหมวดนี่เห็นชัดเลย ทั้งสองทีมโจมตีเท่ากันเป๊ะ สิบสาม ต่อ สิบสาม คือเกมรุกไม่ได้แพ้กันเลย ตีโหดพอกัน แต่ปัญหามาอยู่ที่เกมป้องกันของ Nancy ค่ะ เพราะบล็อกของเจ้าบ้านทำได้ สาม แต้ม ขณะที่ Nancy ทำได้แค่ หนึ่ง แต้มเดียว นี่คือจุดที่ทำให้โมเมนต์แกว่งไปทางเทอร์วิลแบบเห็นๆเลยค่ะ
ส่วนเรื่องเสิร์ฟเอสก็สูสีเหมือนกันนะครับ เทอร์วิลได้สามเอส Nancy ได้สองเอสแต่เอสของเจ้าบ้านมันดันมาในจังหวะที่เกมกำลังจะหลุดมือ
ซึ่งยิ่งตอกย้ำให้เขาคุมจังหวะเซตแรกไว้ได้แน่นกว่า
แล้วถ้ามาดูความผิดพลาดเสียเอง เทอร์วิลพลาดไป หก ครั้ง ส่วน Nancy พลาดแค่ สี่ ครั้ง แปลว่าเจ้าบ้านพลาดเยอะกว่าด้วยซ้ำ แต่ Nancy กลับใช้โอกาสนี้กดเกมไม่ได้ เพราะจังหวะบอลแรกกับจังหวะต่อบอลยังไม่นิ่งพอค่ะ
รวมแล้วภาพใหญ่ของเซตแรกก็คือ เกมรุกสูสี บล็อกเจ้าบ้านดีกว่า เอสกดได้ตอนสำคัญและการปิดแต้มเทอร์วิลคมกว่าทำให้ปิดเซตด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า ยี่สิบ ใช้เวลาเล่น ยี่สิบสอง นาทีแบบเนียนๆ
ถือว่าเป็นเซตที่ Nancy เริ่มดี แต่ถูกบล็อกของเจ้าบ้านตัดลมอยู่หลายครั้ง ทำให้พอเกมเข้าสู่กลาง ท้ายเซต โมเมนต์ไปอยู่ฝั่งเทอร์วิลหมดค่ะ แต่บอกเลยว่า Nancy ยังมีของ เดี๋ยวเซตต่อไปจะมันยิ่งกว่าเดิมแน่นอนค่ะ
เข้าสู่เซตที่ สอง ครับ หลังจากเซตแรกไม่ค่อยเข้าทาง Nancy เท่าไหร่ ต้องบอกเลยว่าเซตนี้เกมเริ่มเดือดตั้งแต่ลูกแรก ทั้งสองทีมเปิดเกมกันมันมาก แต่ที่เห็นชัดคือทีมของบีม Vandoeuvre Nancy เล่นนิ่งขึ้นเยอะ แล้วก็ออกนำตลอดช่วงต้นเซตครับ
ใช่ค่ะ ช่วงแรกของเซตนี่เหมือน Nancy เปลี่ยนหน้าไปเลย ทั้งบีม ทั้งตัวรุกฝั่งซ้ายขวาทำแต้มได้เรื่อยๆ เหมือนจะคุมเกมได้หมด แต่พอเข้าช่วงท้ายเซตปุ๊บ อาการมา ทีมของบีมเริ่มลนลาน เหมือนเสียความมั่นใจไปเฉยๆค่ะ
ใช่ครับ พลาดกันบ่อยมาก ทั้งบอลแรก ทั้งจังหวะเซต ทั้งจังหวะตบ เหมือนเกมมันสะดุดไปดื้อๆ ทั้งๆที่นำห่างแบบต้องปิดแล้ว แต่ดันปล่อยให้เจ้าบ้านไล่มาเสมอเป็นดิ้วซะงั้น
แล้วจังหวะที่พลาดหนักสุดคือบอลรับของลิเบโรนี่แหละค่ะ รับแล้วเด้งไกลจนเสียฟรีแต้ม แต่บีมของเรา โอ้โห ต้องชมเลยค่ะ เธอเข้าไปปลอบเพื่อนทันที โอบไหล่กอดเบาๆ แล้วพูดกับเพื่อนในจังหวะที่ทุกคนตึงสุดๆ นี่แหละค่ะ ประสบการณ์ในระดับทีมชาติของจริง
พอเข้าดิวส์นะครับ มันระทึกแบบสุดทางเลย ลูกต่อลูกจริงๆ ไม่มีใครยอมใคร ทั้งสนามเงียบแล้วก็ระเบิดเสียงเชียร์เป็นระยะ เหมือนลุ้นกันทุกลมหายใจ
และท้ายที่สุดก็กลายเป็นทีมของบีมค่ะ ที่ฮึดสุดแรง ผ่านความกดดันช่วงดิวส์ได้ยอดเยี่ยม ปิดเซตอย่างสวยแบบลุ้นจนมือสั่นด้วยสกอร์ ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบเจ็ด
เอาจริง ๆ นะครับ เซตนี้คือจุดเปลี่ยนโมเมนต์ของ Nancy เลย เล่นกันแบบใจสู้สุดทาง และบีมเนี่ยครับที่ช่วยพยุงเกมทั้งในสนาม และขวัญกำลังใจเพื่อนร่วมทีมแบบเต็มๆ
มาถึงเซตที่ สาม ครับ ต้องบอกว่าโมเมนต์มันเปลี่ยนไปชัดเจน เจ้าบ้าน Terville Florange กลับมาเล่นดีมาก ทั้งเกมรุกเกมรับทุกอย่างลงล็อกแบบครบสูตร
ตรงกันข้ามกับทีมของบีมค่ะ เซตนี้พลาดเยอะจริง ทั้งบอลแรก ทั้งการรับเสิร์ฟ บางจังหวะเหมือนสื่อสารกันไม่ทัน ทำให้เกมไหลไปอยู่ฝั่งเจ้าบ้านเกือบหมดเลยค่ะ
ใช่ครับ บอลที่ควรเก็บได้ก็หลุด บอลที่ควรปิดได้ก็พลาดทำให้ Nancy ไล่ไม่ทันตั้งแต่กลางเซต แล้วพอเจ้าบ้านได้โมเมนต์ก็เดินเครื่องต่อไม่หยุดเลย
ปินว่าท้ายที่สุดค่ะ เป็น Terville Florange ที่ยำความเฉียบคมในเซตนี้ เอาชนะไปด้วยสกอร์ ยี่สิบห้า สิบแปด แบบไม่ต้องลุ้นเยอะ ใช้เวลาในเซตนี้ สามสิบ นาทีเต็ม
ครับ เซตนี้ถือว่าเทอร์วิลคุมเกมทั้งหมด ส่วน Nancy ต้องยอมรับว่าพลาดเยอะเกินแก้ทำให้จังหวะเกมมันไม่ต่อเนื่องเลยครับ
เข้าสู่เซตที่ สี่ ครับ และนี่คือจุดที่เกมมันเปลี่ยนอีกครั้ง หลังจากที่เซตสามไม่เข้าทาง Nancy เลย เซตนี้ทีมของบีมกลับมาได้อย่างสวยครับ เปิดเกมมาดี บอลเข้ามือ ตีลง ตีคม แล้วจังหวะบล็อกก็เริ่มกลับมาทำงานอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ช่วงกลางเซตนี่ Nancy ดูดีมาก ทั้งบีม ทั้งโกรุกฝั่งตรงข้ามทำแต้มกันได้ต่อเนื่องจนสามารถควบคุมเกมได้เรื่อยๆ แบบแฟนๆ เริ่มมีหวังเต็มร้อยเลยค่ะ
จากตามมาเสมอและพลิกแซงแต่ต้องบอกตามตรงครับว่าช่วงท้ายเซตทีมของบีมยังมีอาการแกว่งอยู่พอสมควร เหมือนยังขาดความนิ่งในจังหวะเก็บลูกง่ายๆ มีพลาดหลุดมือบ้างทำให้เกมสวิงเล็กๆ จนเจ้าบ้านเริ่มไล่ขึ้นมา
แต่ดีที่ Nancy ไม่หลุดไปทั้งทีมค่ะ ยังกลับมารวมสติได้ทัน บีมเองก็มีจังหวะเรียกเพื่อนคุยกับเพื่อนให้กำลังใจกันตลอดเวลาทำให้ทีมกลับมาคุมเกมในช่วงสำคัญได้ทันก่อนที่โมเมนต์จะหลุดค่ะ
และในที่สุดครับทีมของบีมก็ปิดเซตได้สำเร็จ เอาชนะ Terville Florange ไป ยี่สิบห้า ต่อ ยี่สิบสอง แบบลุ้นๆ แต่ยอดเยี่ยม เซตนี้ใช้เวลา ยี่สิบแปด นาทีเต็มๆ
ปิดสกอร์ได้แบบสุดใจจริง ๆ ค่ะ เป็นเซตที่บีมเล่นด้วยความมุ่งมั่นมาก ๆ แม้จะมีแกว่งบ้าง แต่ก็ผ่านความกดดันมาได้อย่างสวยงามเลยค่ะ เซตนี้บีมทุบถึง แปด คะแนนค่ะ
มาถึงเซตตัดสินครับ ต้องบอกว่าเปิดมาดีทีเดียว เกมค่อนข้างสูสีช่วง สองสาม ลูกแรก แต่พอเข้าช่วงกลางเซตเท่านั้นแหละครับ ทีมของบีมเหมือนหลุดจังหวะไปเฉยๆ
ใช่ค่ะ จุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงที่ Nancy เสีย สี่ แต้มรวดแบบไม่จำเป็นเลย ทั้งบอลแรกเด้ง ทั้งตบออก ทั้งจังหวะสื่อสารที่ไม่พร้อมทำให้เจ้าบ้าน Terville Florange ขึ้นนำ เก้าสี่ เร็วมากค่ะ
แต่ต้องชมทีมของบีมนะครับ ยังพยายามไล่คืนแล้วก็ไล่มาได้ถึง หก ต่อ เก้า ทำให้แฟนๆ ยังมีหวัง แต่หลังจากนั้นเกมกลับมาพลาดอีกแล้วครับ นิ่งไม่พอจริง ๆ
แล้วพอเจ้าบ้านได้โมเมนต์ก็ไม่ปล่อยเลยค่ะ กดต่อเนื่องจนทะลุขึ้นไปนำขาด แล้วท้ายที่สุดก็มาโดนทีเด็ด สาม แต้มรวด ปิดเกมแบบคมกริบ เจ้าบ้านชนะเซตตัดสินไป สิบห้า ต่อ เก้า จบแบบรวดเร็วภายใน สิบห้า นาทีเท่านั้น
ต้องยอมรับครับว่าเซตนี้ทีมของบีมหลุดเยอะเกินกว่าจะดึงกลับมาได้ทัน ขณะที่เทอร์วิลมั่นใจสุดๆ ทุกลูกเข้าเป้าโมเมนต์เข้าทางหมด
เป็นเซตที่น่าเสียดายที่ทีมของบีมคุมอารมณ์และจังหวะไม่ได้ในช่วงกลางเซตทำให้เกมหลุดมือเร็วไปหน่อยค่ะ
เอาล่ะครับ มาดูสถิติหลังเกมของคู่นี้กันหน่อย ระหว่าง Terville Florange กับ Vandoeuvre Nancy ตัวเลขวันนี้บอกอะไรเราได้เยอะเลยครับ
ใช่ค่ะ เห็นแบบแรกต้องบอกเลยว่าสไตล์คนละขั้วชัดเจนมากค่ะ ฝั่งหนึ่งบุกแหลก อีกฝั่งเน้นเกมรับเหนียวแน่น
จริงครับ ถ้าดูที่กราฟวงกลมด้านขวา ฝั่ง Nancy นี่ดุดันมาก เปอร์เซ็นต์การตบสไปค์สูงปรี๊ดถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์กดไป เจ็ดสิบสาม แต้ม เทียบกับฝั่งเจ้าบ้านเทอร์วิลที่ทำได้ หกสิบสี่ แต้ม ดูเหมือนเกมบุก Nancy จะเหนือกว่านะครับ
ถ้ามองแค่เกมบุกใช่ค่ะ Nancy ดูน่ากลัวกว่า แต่จุดที่ตัดสินเกมนี้จริง ๆ อยู่ที่เกมบล็อกค่ะ ลองดูสถิติบล็อกของฝั่งเทอร์วิลสิคะ กดไปถึง สิบห้า แต้ม ในขณะที่ Nancy ได้แค่ ห้า แต้มเท่านั้น ส่วนต่างตรงนี้หายไปถึง สิบ แต้มเลยนะคะ
โอ้สิบห้า แต้มนี่ถือว่ากำแพงสูงมากนะครับ แล้วอีกจุดที่ผมเห็นคือช่องสีฟ้า opponent errors หรือแต้มที่ได้จากความผิดพลาดของคู่แข่ง ฝั่ง Terville ได้ฟรี ๆ มาถึง ยี่สิบเจ็ด แต้มเลยนะครับ
นั่นแหละค่ะคือราคาที่ Nancy ต้องจ่าย พอเน้นบุกหนักๆ ก็มีโอกาสเสียเองเยอะ กลายเป็นว่า Terville เล่นนิ่งกว่า รอเก็บแต้มจากบล็อก และรอให้คู่แข่งพลาดเอง เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากค่ะ
ทีนี้เรามาเจาะลึกรายตำแหน่งกันบ้างครับ ดูจากกราฟ Role Analysis ด้านล่าง ทั้งสองทีมดูจะพึ่งพาหัวเสาเป็นหลักเลยนะครับ
ถูกต้องค่ะ สัดส่วนเกินครึ่งของทั้งสองทีม มาจากหัวเสาล้วนๆ ถึง ห้าสิบสามถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ถือเป็นเดอะแบกของทีมทั้งคู่ ส่วนบอลเร็ว Middle Blocker ก็ทำแต้มได้สูสีกันมากที่ สิบแปดถึงสิบเก้า แต้ม แทบไม่ต่างกันเลย
แต่จุดหนึ่งที่ผมสะดุดตาคือตัวเซตครับ ฝั่ง Terville ทำได้ถึง หก แต้ม ซึ่งปกติเราไม่ค่อยเห็นตัวเซตทำแต้มเยอะขนาดนี้
ตาไวมากค่ะ นี่เป็นจุดเล็กๆ ที่สร้างความแตกต่าง คือตัวเซตของ Terville มีความแพรวๆ อาจจะมีจังหวะหยอด หรือจังหวะเล่นบอลสองที่ทำได้ดีทำให้คู่แข่งจับทางยากขึ้น ในขณะที่ฝั่ง Nancy ตัวเซตเน้นจ่ายบอลอย่างเดียวทำไปแค่ สอง แต้ม
สรุปภาพรวมวันนี้ Nancy บุกหนักจริง แต่พลาดเยอะ ส่วน Terville มาวินด้วยเกมรับหน้าเน็ตที่แข็งแกร่ง และความผิดพลาดน้อยกว่าชัดเจนนะครับ
ใช่ค่ะ เป็นเกมที่พิสูจน์ว่าเกมรุกอาจจะทำให้คนดูตื่นเต้น แต่เกมรับที่ดีคือสิ่งที่ทำให้ทีมชนะค่ะ
เอาละครับ มาเจาะลึกฟอร์มการเล่นของ สอง ตัวความหวังของทีม Nancy ในแมตช์นี้กันหน่อยเริ่มที่หมายเลข แปดอาคเนียฟิโล วันนี้ต้องยอมรับเลยว่าเป็นเดอะแบกของทีมจริง ๆ ครับ
ใช่ค่ะ สถิติมันฟ้องชัดเจนมาก ฟิโลทำไปคนเดียวถึง ยี่สิบห้า คะแนน สูงที่สุดในสนามเลยค่ะ โดยเฉพาะเกมบุกที่ขึ้นตบไปถึง ห้าสิบห้า ครั้ง เรียกว่าบอลแก้บอลยกสูงส่งให้เธอหมด แล้วเปอร์เซ็นต์ตบระดับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์กับบอลโครงสร้างแบบนี้ ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเยี่ยมค่ะ
แบกเกมรุกหนักจริง ๆ ครับ แต่แฟนๆชาวไทยน่าจะจับตามองคนนี้มากกว่า หมายเลข สิบหก บีมพิมพิชญาวันนี้ฟอร์มเป็นยังไงบ้างครับในมุมมองของคุณครับ
ถือว่าทำหน้าที่ได้ตามมาตรฐานค่ะ วันนี้พิมพิชยาทำไป สิบหก คะแนนเป็นอันดับ สอง ของทีม ที่น่าสนใจคือเปอร์เซ็นต์การตบนะคะ Attack Success Rate สูงถึง สี่สิบ
แปดเปอร์เซ็นต์ซึ่งสูงกว่าฟิโลอีกนะคะ แสดงให้เห็นว่าจังหวะเข้าทำของบีมยังคมกริบไว้ใจได้เสมอ
แต่ผมสังเกตเห็นจุดหนึ่งในตาราง ช่องบล็อกของน้องบีมขึ้นเลข หก นี่คือโดนบล็อกไป หก ลูกเลยเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ นี่สอดคล้องกับที่เราคุยกันตอนแรกว่าเทอร์วิลนะคะ คู่แข่งบล็อกโหดมาก วันนี้พิมพิชยาเจอจับตาย โดนบล็อกไปถึง หก แต้ม ส่วนหนึ่งอาจเพราะบอลจ่ายย้ำมาทางเธอเยอะในจังหวะสำคัญทำให้คู่แข่งดักทางถูก แต่โดยรวมการทำ สิบหก แต้มในวันที่เจอเกมรับเหนียวเหนียวๆแบบนี้ ก็ถือว่าสอบผ่านค่ะ
ครับผมสรุปคือฟิโลเน้นปริมาณและความหนักหน่วง ส่วนพิมพิชยาเน้นความคม แต่ทั้งคู่ก็เจอกำแพงบล็อกของคู่แข่งเล่นงานหนักเอาเรื่องเหมือนกัน
มาดูสถานะล่าสุดของ Vandoeuvre Nancy ทีมของบีมพิมพิชญากันหน่อยครับ ตอนนี้พวกเขารั้งอยู่ในอันดับ สี่ ของลีก ด้วยผลงานที่ต้องบอกว่าแรงไม่หยุดจริง ๆ ชนะไปแล้วถึง ห้า จาก เจ็ด นัด ถือว่าน่าประทับใจมากครับ
ใช่ค่ะ และถ้ามองลึกลงไปในตัวเลขจะเห็นเลยว่านี่คือทีมที่เล่นสม่ำเสมอมาก ชนะเซตไปแล้วถึง สิบแปด เซต เสียแค่ หก เซตเท่านั้นเอง แถมค่าเฉลี่ยเซตยังสูงถึง สามจุดศูนย์ศูนย์ เลยนะคะ นี่คือระดับทีมลุ้น top four ชัดเจนค่ะ
ในแง่ของการทำคะแนนรวมก็ทำไปแล้ว ห้าร้อยหกสิบสี่ คะแนน ขณะที่เสียไป ห้าร้อยแปด คะแนน เปรียบเทียบกันแล้วเห็นเลยครับว่า Nancy เป็นทีมที่ปิดโบได้เฉียบกว่าในหลาย ๆ จังหวะครับ
และสิ่งที่เด่นมากคือการชนะรวดแบบ สามต่อศูนย์ ถึง ห้า นัดนะคะ แปลว่าถ้าเกมไหนโมเมนต์เข้าทาง Nancy เขาจะลากยาวปิดเกมได้ทันทีก่อนคู่แข่งจะตั้งหลักเลยค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของเกมสุดมันในคืนนี้ครับ แฟน ๆ ที่ติดตามทีมบีมพิมพิชญา รวมถึงคนรักวอลเลย์บอลทุกคน ขอบคุณที่อยู่กับพวกเราตลอดทั้งรายการนะครับ
อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบการวิเคราะห์แบบละเอียดลื่นๆ ฟังง่ายแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วย สาระดีกีฬาดัง Top Sport Insight พื้นที่ข่าวกีฬาแบบที่ตรงใจแฟนไทยที่สุดค่ะ
พวกเราจะพาทุกคนไปติดตามทุกแมตช์ทุกทีม และทุกโมเมนต์ของนักกีฬาที่คุณรัก ทั้งในและนอกสนามแบบไม่พลาดสักจังหวะเดียวครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้ฝันดีนะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ